จากดาวรุ่งค่าตัว หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า เบนฟิก้าสู่แอตเลติโกมาดริด แต่พอเวลาผ่านไปฟอร์มเริ่มไม่รุ่ง ไม่สม่ำเสมอ โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน และมีปัญหากับผู้จัดการทีมจนถูกปล่อยยืม ยืมตัวไปเล่นกับเชลซีก็เหมือนจะดีแต่ยังไม่สุด ผลงาน สี่สิบ นัด สิบเอ็ด ประตู สอง แอสซิสต์ ยืมตัวไปเล่นกับบาร์เซโลนาก็เหมือนจะดี แต่ก็ยังไม่สุด ผลงาน สี่สิบสี่ นัด สิบ ประตู หก แอสซิสต์ ยืมตัวไปเล่นกับ เอ ซี มิลานก็เหมือนจะดี แต่หนักเลย ผลงาน ยี่สิบเอ็ด นัด สาม ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ แม้เชลซีจะลงทุนซื้อตัวมาร่วมทัพด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมสัญญายาว เจ็ด ปี แต่ก็ล้มเหลว ล่าสุดย้ายมาลีกซาอุ อยู่กับทีมอัลนาเซอร์ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร ร่วมกับพี่ใหญ่อย่างคริสเตียโนโรนัลโด หลายคนมองว่าเขาหมดแล้ว แต่ที่นี่ดูเหมือนว่าชีวิตใหม่กำลังเกิดขึ้น สิบเจ็ด นัด สิบห้า ประตู สี่ แอสซิสต์กับอัลนาเซอร์ นัดล่าสุดยิงหนึ่งประตูช่วยทีมเอาชนะอัลคาลิส สี่หนึ่ง พร้อมยึดจ่าฝูงในตาราง เล่นโคตรเข้าขากับพี่โด พร้อมคำแนะนำจากพี่ใหญ่ วัย ยี่สิบหก ปีก็ยังรู้ไม่สายไปที่ชูเอาเฟลิกซ์จะเรียกฟอร์มแล้วกลับมาลุยยุโรปอีกครั้ง